เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปณเมรุหลวงหน้าพระพราอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายในการพระราชทานเพลิงศพหม่อมราชวงศ์สดศรีปันยารชุนถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุได้ แปดสิบเจ็ด ปี หม่อมราชวงศ์สดศรีปันยารชุนเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นธิดาของพลโทหม่อมเจ้าคัตตวัฒน์จักรพันธ์พระโอรสในพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นอนุวัฒน์จตุรนต์ประสูติแต่หม่อมหวนจักรพันธ์ณอยุธยากับหม่อมเจ้าทิตยาทรงกรดรพีพัฒน์มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันสองคน วัยเยาว์ได้ติดตามท่านพ่อที่ทรงดำรงตำแหน่งผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสจึงได้เรียนภาษาอังกฤษและฝรั่งเศสตั้งแต่เล็ก ทำให้มีความชำนาญในภาษาอันเป็นคุณสมบัติติดตัวและเป็นประโยชน์ หม่อมราชวงศ์สดศรีเริ่มต้นการศึกษาที่โรงเรียนมาแตเดอีกรุงเทพโรงเรียนอเมริกันณกรุงปารีสและศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษในวิชาเลขานุการที่วิทยาลัยควีนคอลเลจกรุงลอนดอน หลังจากสมรสกับนายอนันต์ปันยารชุนข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศได้ติดตามสามีทำหน้าที่ภริยาเอกอัครราชทูตไทยประจำต่างประเทศอาทิประจำสหประชาชาติแคนาดาสหรัฐอเมริกาและสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีทำหน้าที่ภริยาปลัดกระทรวงการต่างประเทศทั้งนี้ได้รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อข่าวเสด็จพระราชดำเนินเยือนแคนาดานครนิวยอร์กกรุงวอชิงตันและนครลอสแองเจลิสสหรัฐอเมริกาหลังจากที่นายอนันต์ปันยารชุนได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบแปด ของประเทศไทยหม่อมราชวงศ์สดศรีได้ทำหน้าที่ภริยานายกรัฐมนตรีอย่างเต็มความสามารถสง่างามเหมาะสมเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้พบเห็นจนเป็นที่ประจักษ์ในผลงานทั้งได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่เก้าตติยจุลจอมเกล้าปัทมาภรณ์ช้างเผือกและมหาวชิระมงกุฎด้านชีวิตครอบครัวมีธิดาสองคน สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามเขตพระนครทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวาย